CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆที่อยากจะชวนทุกคนนะคะมาร่วมขยับร่างกายพักใจนะคะรวมถึงเชื่อมโยงกายและใจเข้าด้วยกันกับกิจกรรมที่จะเต็มไปด้วยพลังบวกแล้วก็ความสงบค่ะซึ่งนั่นก็คือเรื่องของงานโยคะสากลนะคะซึ่งครั้งนี้ก็จัดต่อเนื่องกันมาถึงครั้งที่ 11 แล้วที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะโยคะสากลครั้งนี้นะคะจะมีเรื่องราวดีๆอะไรกันบ้างวันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปัทมาสว่างศรีผู้อำนวยการศูนย์อินเดียศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะก็จะได้มาเล่าให้ฟังกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เราจะได้นำเรื่องราวของวันโยคะสากลมาฝากกันค่ะปีนี้ค่ะอาจารย์เรื่องราวจะเป็นยังไงรวมถึงในช่วงต้นนี้ค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่านะคะว่าความสำคัญแล้วก็ที่มาของงานโยคะสากลเนี่ยค่ะเป็นมายังไงบ้างค่ะ
ค่ะ วันโยคะสากลนะคะ ถูกกำหนดขึ้นโดยองค์การสหประชาชาตินะคะ เมื่อเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2557 นะคะ ตามข้อเสนอของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีนะคะ ของประเทศอินเดียค่ะ เพื่อส่งเสริมการฝึกโยคะในฐานะศาสตร์โบราณนะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพกายและจิตใจ โดยกำหนดให้เป็นวันที่ 21 มิถุนายนของทุกปีถือเป็นวันโยคะสากล
ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นวันนี้นะคะ มีที่มาที่ไปนะคะ เขาบอกว่าวันนี้นะคะ
อืม
ตรงกับวันคริสมายัน หรือวันที่กลางวันเนี่ยยาวนานที่สุดในซีกโลกเหนือค่ะ
อืม
ก็จะนับเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ความสมดุลของชีวิตนะคะ
ค่ะ
ส่วนความสำคัญของโยคะเนี่ย โยคะก็คือจะช่วยรักษาความสมดุลของร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ จึงมีส่วนช่วยดูแลรักษาป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้ ลองจินตนาการถึงประชากรพันๆล้านคนในประเทศอินเดียนะคะ เพื่อแบ่งเบาภาระบริการทางสาธารณสุขทางการแพทย์ ดังนั้นเนี่ยโยคะนะคะก็เลยถือเป็นกุศโลบายทางด้านสุขภาพพื้นฐานนะคะ
ค่ะ
ทางหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้คนได้รักษาสุขภาพของตนให้แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ได้ด้วยตนเองที่บ้านนั่นเองค่ะ
เหมือนเป็นการป้องกันนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจป้องกันการเกิดโรคภัยต่างๆที่จะเกิดตามมานะคะก็เป็นการเรียกว่าร่างกายแข็งแรงก่อนที่จะป่วยนั่นเองค่ะทีนี้มาถึงเรื่องของงานวันโยคะสากลครั้งที่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
11 ค่ะอย่างที่ปีที่ผ่านมาก็จัดที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะเป็นครั้งที่ 10 สำหรับปีนี้ได้กำหนดการเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ในปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นวันโยคะสากลครั้งที่ 11 นะคะซึ่งจะจัดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ในวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน 2568 เดือนนี้นี่เองนะคะ
ก็เป็นวันโยคะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เวลา 6:15 น.ถึง 7:45 น.นะคะ ณ ศาลาอ่างแก้ว มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ โดยเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าร่วมฟรีนะคะ
ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ
เป็นช่วงที่อากาศเช้าๆนะคะบรรยากาศดีๆที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยตอนช่วงเช้าๆสัก6โมง7โมงเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ร่มรื่นนะคะแล้วก็
ค่ะ
ในช่วงของฤดูฝนแบบนี้เนี่ยก็จะมีอากาศที่เย็นสบายด้วยนะคะแล้วก็หลายคนก็อาจกังวลว่าเอ๊ะแล้วฝนจะตกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะตรงนั้นเนี่ยคือป้องกันฝนได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องกังวลเลย ค่ะแล้วก็ทราบว่าในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีเรื่องของความร่วมมือหลายๆหน่วยงานที่มาร่วมกันจัดงานด้วยปีนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
ค่ะกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ในปีนี้ก็จัดขึ้นนะคะด้วยความร่วมมือของสถานกงสุลอินเดียประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็ศูนย์อินเดียศึกษาคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และชุมชนชาวอินเดียในจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้เป็นประจำทุกปีค่ะเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมและสุขภาพระหว่างสองประเทศนะคะรวมทั้งในปีนี้ก็คือตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะคะกงสุลอินเดียประจำจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยยังร่วมกับสถาบันการศึกษาต่างๆบริเวณภาคเหนือของไทยนะคะจัดกิจกรรมโยคะตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียว
ค่ะ
ซึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะจะจัดกิจกรรมโยคะสากลเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่3ของเดือนมิถุนายนนะคะโดยกิจกรรมหลักก็ที่จัดขึ้นนะก็คือที่ศาลาอ่างแก้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานั่นเองค่ะ
อืมค่ะแล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีไฮไลต์ที่ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านเนี่ยก็จะได้มีส่วนร่วมด้วยนะคะปีนี้เป็นอะไรบ้างคะ
ค่ะต้องขอเกริ่นก่อนนะคะด้วยความที่ศูนย์อินเดียศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะเป็นศูนย์อันมีพันธกิจที่ต้องการรวบรวมศึกษาเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับอินเดีย
ค่ะ
หน้าที่สำคัญอันหนึ่งภายใต้ร่มอินเดียศึกษาก็คือการเผยแพร่วัฒนธรรมอินเดียสำหรับโยคะนับเป็นศาสตร์อันเก่าแก่โบราณของอินเดียที่ปฏิบัติได้จริงนะคะเข้าถึงได้จริงและมีประโยชน์แท้จริงต่อสุขภาพดังนั้นนะคะโยคะจึงได้กลายมาเป็นทูตทางวัฒนธรรมที่จะทำให้ผู้คนทั่วโลกรู้จักอินเดียสำหรับธีมของการจัดกิจกรรมเนี่ยมีมาตั้งแต่ต้นแรกเริ่มดั้งเดิมและก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะคะก็คือโยคะเพื่อความสมัครสมานสามัคคีและสันติภาพ
อืม
ท่ามกลางความหลากหลายทั้งภายในประเทศอินเดียเองและรวมถึงทั่วทั้งโลกนะคะถ้าจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งยึดโยงผู้คนให้เข้าหากันรวมตัวกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยกันได้อินเดียก็มองว่าอยากทำโยคะให้เป็นสิ่งนั้นค่ะดีต่อสุขภาพดีต่อเพื่อนมนุษย์ที่หันมาสมัครสมานสามัคคีทำโยคะร่วมกันแม้จะเพียงแค่แบบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะคะ การฝึกโยคะเพราะว่านอกจากจะเป็นการฝึกทางกายแล้วก็ยังเป็นการฝึกจิตใจไปพร้อมกันอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมไฮไลท์สำคัญในปีนี้ก็จะมีการฝึกโยคะระดับพื้นฐานถึงขั้นกลางนะคะ แล้วก็มีการฝึกสมาธิเวิร์กช็อปด้านสุขภาพ
ค่ะ
นิทรรศการวัฒนธรรมอินเดีย แล้วก็การแสดงทางศิลปวัฒนธรรมนะคะ โดยทุกท่านเนี่ยอย่างที่บอกว่าทุกท่านจะได้ทำการฝึกโยคะท่ามกลางบรรยากาศยามเช้าที่ศาลาอ่างแก้วนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่เงียบสงบเหมาะสำหรับการฝึกสมาธิแล้วก็โยคะค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนท้ายนะคะ รอบบริเวณงานหลังจากที่เราฝึกโยคะเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ก็จะมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอินเดียนะคะ ไว้คอยให้บริการแก่ผู้เข้าร่วมงานด้วยค่ะ
นอกจากจะสุขภาพดีแล้วก็ยังได้อิ่มอร่อยนะคะกับอาหารอินเดียด้วยแล้วก็อย่างที่อาจารย์ได้แจ้งมาทั้งหมดว่าเรื่องราวของกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ฟรีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับหลายท่านค่ะก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะสมมุติว่าเราเนี่ยไม่เคยมีพื้นฐานทางด้านโยคะมาก่อนเลยจะเข้าร่วมได้ไหมคะอาจารย์
เข้าร่วมได้แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเราฝึกตั้งแต่ master นะคะ ครูฝึกโยคะเนี่ยก็จะพาฝึกตั้งแต่ระดับพื้นฐานเลยค่ะ
อืม
ท่าที่ทุกคนสามารถทำตามได้นะคะ ทุกคนค่ะ
ไม่ยากเกินไปนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ผู้ร่วมงานจะต้องเตรียมตัวมาร่วมยังไงบ้างคะ
ค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของสถานกงสุลอินเดียประจำจังหวัดเชียงใหม่ด้วย แล้วก็กับทาง Facebook ของศูนย์อินเดียศึกษานะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือแบบว่าก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลงทะเบียนมาล่วงหน้านะคะ เพื่อจะได้รับไซส์เสื้อที่ถูกต้องกับตนเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ลงทะเบียนสามารถมาลงทะเบียนหน้างานได้ไหม
อื ม
ได้ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ใจดีนะคะเตรียมให้เรียบร้อยเลยสำหรับอย่างเสื่อโยคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์บางท่านไม่มีหรือว่าไม่ได้นำมาด้วยอย่างงี้ต้องทำยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วภายในงานของเรานะคะ ก็มีเสื่อโยคะไว้คอยบริการนะคะ อันนี้เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
<chuckles>
แต่ว่าถ้าใครสะดวกที่จะนำเสื่อโยคะส่วนตัวมา อันนี้ก็ดีเลยค่ะ
อาค่ะก็ถ้าใครมีก็นำมาด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มียังไม่ได้ซื้อไม่ได้หาอะไรอย่างงี้ก็ไม่เป็นไรเลยไม่ต้องกังวล
ใช่ค่ะ
ที่ งานก็เตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับในเรื่องของวันโยคะสากลดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากถึงท่านผู้ฟังสักเล็กน้อยค่ะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยจัดขึ้นในช่วงที่เป็นบรรยากาศดีๆของช่วงฤดูฝนรวมถึงได้นึกถึงระลึกถึงวันโยคะสากลทั่วโลกด้วยเนี่ยนะคะอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังเกี่ยวกับวันนี้บ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเคยฝึกโยคะมาก่อนหรือไม่นะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมวันโยคะสากลครั้งที่ 11 ที่จะจัดขึ้นนะคะ ย้ำนะคะ ในวันที่ 21 มิถุนายนนี้ ณ ศาลาอ่างแก้ว มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เวลา 6:15 น.ถึง 7:45 น.นะคะ กิจกรรมนี้เนี่ยไม่เพียงเป็นการฝึกโยคะเพื่อสุขภาพเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงจิตใจ สติแล้วก็พลังบวกระหว่างผู้คน ผ่านการเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ทุกท่านนะคะจะได้สัมผัสกับความสงบความเบิกบาน และก็ความสมดุลทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยโยคะ ท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่นนะคะ บริเวณอ่างแก้ว แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายโลกที่ร่วมเฉลิมฉลองโยคะในวันเดียวกันนี้ทั่วทั้งโลกค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายนนี้ในช่วงเช้าๆนะคะก็เรียนเชิญมาร่วมชาร์จพลังไปด้วยกันทั้งพลังกายแล้วก็พลังใจด้วยโยคะนั่นเองค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปัทมาสว่างศรีผู้อำนวยการศูนย์อินเดียศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่นำกิจกรรมดีๆมาฝากกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่